ยังคงอยู่ที่พิกัดกีฬาค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะในประเทศอังกฤษมีการจัดงาน
ครับ
World Travel Market 2016 ค่ะซึ่งทางด้านของ สปอร์ตทัวริซึม ก็ได้คริสตี แบรีตันเป็นนักชกสาววัย 23 ปีจากอังกฤษเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก WBC นานาชาติก็ไปเขียนใบสมัครเข้าชกรายการที่มีชื่อว่าสุดสวยมวยไทยโลกปีที่ 2 ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าด้วยนะคะส่วนบูธของการกีฬาแห่งประเทศไทยที่จัดขึ้นก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ครับการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท.นะครับไปเปิดบูธสปอร์ตทัวริซึมในงานท่องเที่ยวระดับโลก World Travel Market ในช่วงระหว่างวันที่ 7-9 พฤศจิกายนนะครับที่ Excel London ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับเพื่อที่จะโปรโมทกีฬาเชิงท่องเที่ยวในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการวิ่งมาราธอนนะครับตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับจักรยานกอล์ฟแล้วก็มอเตอร์สปอร์ตทั้งรถยนต์จักรยานยนต์เจ็ตสกีรวมไปถึงข้อมูลค่ายมวยไทยเป็นต้นด้วยนะครับให้กับต่างชาติได้รับทราบตามนโยบายของคุณกอบการวัฒนวรางกูลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาที่ต้องการให้งานกีฬากับการท่องเที่ยวไปด้วยกันแล้วก็กระตุ้นทั้งเรื่องของกีฬาและการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับอย่างที่เรียนไปนะครับมีคริสตี แบรีตันนะครับนักชกสาววัย 23 ปีจากอังกฤษเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก WBC นานาชาติ รุ่น 53 กิโลกรัมเมื่อปี 2007 และแชมป์รุ่น 55 กิโลกรัมของอังกฤษ เดินทางมากรอกใบสมัครเพื่อเข้าชกรายการสุดสวยมวยไทยโลกปีที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าด้วยนะครับนอกจากนั้นนักท่องเที่ยวต่างชาติยังให้ความสนใจสอบถามข้อมูลค่ายมวยไทยเพื่อเข้ามาเรียนรู้ศิลปะมวยไทยอย่างคึกคักนะครับโดยค่ายมวยไทยที่อยู่ในโครงการสปอร์ตทัวริซึมประกอบด้วยเชียงใหม่มวยไทยจิม
ครับ
คงศิษฐามวยไทยนะครับค่ายมีมีนะโยธินเพชรยินดีนะครับพบธีรธรรมมวยไทยแคมป์และสวรพินมวยไทยเทรนนิ่งยิมนะครับ
ถือว่าได้รับความนิยมสูงมากนะครับในต่างประเทศสำหรับกีฬามวยไทยของเรานะครับ